คุณกำลังมองหาจักรยานเสือภูเขาอยู่ใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกจักรยานเสือภูเขาแบบไหนดี วันนี้ร้าน Jirapanich Bike มีเคล็ดลับมาบอกให้คุณได้เลือกแบบมือโปรกันเลย หนึ่ง เลือกจากประเภทของจักรยานเสือภูเขา ทั้งหมดจะมี สาม ประเภท Hardtail จะมีโช้คอยู่ด้านหน้า แต่ด้านหลังจะไม่มีโช้คนะครับ เป็นจักรยานเสือภูเขายอดนิยมที่ปั่นในทางเรียบได้ดี แต่ในทางขรุขระปั่นได้บ้าง Full Suspension จะเป็นจักรยานเสือภูเขาที่มีโช้คหน้าและโช้คหลัง ดังนั้นจะปั่นในเส้นทางขรุขระทางลูกรังทางในป่าได้ดีมากยิ่งขึ้น และสุดท้าย Downhill เป็นจักรยานภูเขาพันธุ์แท้เลยที่ออกแบบมาให้รับแรงกระแทกสูงๆดังนั้นจะปั่นในทางลุยมากๆ ปั่นขึ้นเนินแบบทางชันระดับมือโปรได้สบายมาก สอง เลือกจากขนาดของวงล้อ ซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด สาม แบบก็คือ ยี่สิบหก นิ้ว ถ้าต้องการปั่นเส้นทางคดเคี้ยวความคล่องตัวเป็นหลักแนะนำเลย ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว สมดุลปั่นในเส้นทางที่เป็นทางขรุขระทางคดเคี้ยวก็ได้ ยี่สิบเก้า นิ้ว ถ้าใครต้องการการยึดเกาะที่ดีเป็นหลัก ความแข็งแรงเป็นหลัก เส้นทางสมบุกสมบันทำความเร็วก็ดี แนะนำเลย สาม เลือกจากวัสดุของตัวถัง ซึ่งจะมีให้เลือกทั้งหมด สาม แบบ ตัวถังเหล็กน้ำหนักหนักเป็นสนิมได้ แต่ราคาถือว่าถูกย่อมเยา ตัวถังอลูมิเนียม น้ำหนักเบา ไม่เป็นสนิม เป็นที่นิยมกัน เพราะว่าราคาจะไม่สูงมากนัก ตัวถังคาร์บอน น้ำหนักเบา ดูดซับแรงกระแทกได้ดี และจะมีรูปทรงที่สวยงาม แต่ข้อเสียก็คือราคาจะสูงมากๆเลย สี่ เลือกจากเกียร์หน้าของจักรยาน มีให้เลือกทั้งหมด สาม แบบ เกียร์ หนึ่ง ชั้น หรือที่ว่า Single Speed เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเรียบง่าย และต้องการรถจักรยานที่มีน้ำหนักเบา เกียร์ สอง ชั้น หรือที่เรียกว่า Double Speed มีตัวเลือกเกียร์มากขึ้นเหมาะสำหรับปั่นขึ้นเขาและทางราบเรียบ เกียร์ สาม ชั้น หรือที่เรียกว่า Triple Speed เหมาะสำหรับทุกเส้นทางตั้งแต่ทางราบเรียบจนไปถึงทางขึ้นเนิน แต่ว่าระบบการปรับเกียร์จะซับซ้อนหน่อย ดังนั้นจักรยานเสือภูเขาที่เหมาะกับคุณก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งาน ขนาดของวงล้อ วัสดุของตัวถัง และระบบเกียร์ ถ้าเลือกได้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาโชว์กันหน่อยนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆที่มองหาจักรยานเสือภูเขากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ